โอ้
สวัสดีครับ FC ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลนะ หลังจากที่เราไปดูบ้านหลังที่มาขอความอนุเคราะห์จากทีมงานนะครับ ให้ไปดูนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนาะมีคุณลุงนะฮะคุณลุงท่านหนึ่งนะ มาบอกว่านะขอความอนุเคราะห์จากทีมงานจิตอาสาเนาะ นะให้ไปดูบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเราก็ ว่างจากงานนะบ้านยายนางเราก็เลยแวะไปดูใน FC ซึ่งตอนแรกถ้าเรา ไม่ไปดูมันก็เป็นคล้ายๆกับว่าไกลอยู่เนาะเราก็เลยรับปากว่าจะไปดูแต่ ไม่ได้รับปากว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยใน FC นะครับเดี๋ยวเรามาฟังดูความคิดเห็นแล้วก็ ประกอบการตัดสินใจของทีมงานเราด้วยเนาะ นะครับ FC ท่านแรกนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ ช่วยกันเถอะค่ะนะครับดูคน คนลาวเขายัง ช่วยมีแต่หลังใหญ่ๆเราคนไทยช่วยกัน คนละร้อยสองร้อยค่ะโอ้นี่คือความคิดแรกนะ ถ้าความความคิดเห็นที่สองก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน FC
บ่ดีบ่ได้
แม่ แม่ก็ผัวใหม่ไม่ใช่หรืออะไรประมาณนี้อ่าอันนี้ก็ข้ามไปแล้วกันถือว่าผมไม่ได้อ่านแล้วกันเนาะ ปรึกษากันก่อนนะทีมงานจิตอาสานี่นะต่อมาก็ถาม ไม่ค่อยได้ใจความบริษัทเพราะว่ามันคุยกันหลายคนเนาะ นะ คนที่แย่ๆยังมีอีกเยอะนะครับนี่อันนี้คือมาอ่านคอมเมนต์นะ FC ฟังเนาะ นะครับดูโฆษณาให้ได้โอ้นี่แจ๋วเลยครับผมขอบคุณครับ นะแล้วก็มีหัวใจเยอะมากนะน่าสงสารมากๆนะ FC ท่านนี้นะครับต่อมา แม่ก็มีครอบครัวใหม่ถูกต้องแล้วครับผมคุณแม่นะมีครอบครัวใหม่ ซึ่งอันนี้คือตามเรายังไม่ได้สอบถามเบื้องลึกว่าเป็นยังไง อันนี้ในในมุมของผมนะ FC ผมก็ขอ เอ่อเดาแล้วก็ขอสันนิษฐานเอา นะในมุมของผม ผมคิดว่าคุณแม่เนี่ยมีครอบครัวใหม่แล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะมานอนกับลูกทุกวัน
แต่อาจจะวนเวียนนอน
นะแต่อาจจะมานอนบางวันถ้ามีสามีใหม่ ผมคิดว่าคุณแม่น่าจะไปอยู่ไปนอนกับสามีใหม่ นะครับอันนี้คือตาม ความเป็นจริงนะ และก็ตามความรู้สึกที่ผมคิด นะผมคิดว่าคุณแม่เนี่ย มีสามีใหม่แล้ว แล้วอาจจะไม่ได้มานอนกับลูกๆเนี่ยทุกวันหรอก ถ้าไม่งั้นก็อาจจะมีปัญหากับสามีใหม่เนาะนะอาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัวกัน นะอันนี้คือความคิดของผมนะไม่รู้ใครคิดเหมือนผมไหมแต่ความคิดของผมผมอาจจะแบบแม่คุณแม่ที่คุณแม่ตอบว่ามานอนด้วยกับลูกไหมคุณแม่อาจจะตอบไปเพราะว่ากลัวกลัว FC คิดว่าทิ้งลูกอะไรประมาณนี้ก็เลยตอบว่ามาอยู่กับลูกทุกวัน ซึ่งจริงๆเรายังไม่ได้สอบถาม คนแถวนั้นว่ามานอนจริงไหมมาอยู่กับลูกตลอดไหมหรือว่าอะไร นะครับแต่ในมุมของผมถ้าสมมติว่า ผมมีเมียผมก็อยากอยู่กับเมีย อันนี้คือความคิดของผมนะผมก็อยากให้เมียมานอนด้วยกับผม นะแต่นี้ คุณแม่บอกว่ามานอนกับลูกทุกวันเนี่ยน่าจะ น่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ใน FC นะ แล้วต่อมาก็ไม่ให้อบตผู้ใหญ่บ้านมาช่วยและแอด พวกแอดคงไม่ไหวมั้งหลังใหญ่เกิน นะฮะ
ไม่ได้ทำทั้งหลัง
แต่ถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นต้องทำจริงๆ เราไม่ได้ทำทั้งหลัง เราอาจจะทำแค่ ก่ออิฐบล็อกเนาะก่ออิฐบล็อกในส่วนที่เขามีอิฐบล็อกให้อยู่แล้ว นะฮะ ทำให้มันมิดชิดนะมีประตูปิดเปิดก็พอไม่ได้ฉาบไม่อะไรนะอันนี้คือในส่วนที่เรา
มันเป็นห้องอ่ะ
จะทำนะฮะถ้าสมมุติว่าทำนะ
ใช่
นะครับ
ผมก็ว่าแบบนั้นแหละ
นะต่อมานะลูกสาวมือไม่ไม้อ่อนเลยค่ะ หน้าหน้าอ่อนน้อมถ่อมตน
เราต้องตื่นกล้องอยู่
อ่าโอเคน่าสงสารจังน้องในความปลอดภัยไม่มีเลย นะครับต่อมานะครับ นายไม่ติดต่อสอบถามผู้ใหญ่บ้านก่อนดีล่ะนะเขาอาจจะรู้ข้อมูลอะไรในหมู่บ้านดีกว่าอะไรเป็นอะไรดูเด็กจะไม่ค่อยพูดอะไรเลยหลังนี้น่าจะ ทำคือควรเทพื้นปรับหลังคากับฝา ประตูหน้าต่างอืม น่าสงสาร มากน้องก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วความปลอดภัยไม่มีเลย ถ้ามีประตู ปิดก็ดีอย่างน้อยปลอดภัยกว่าเดิม ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยทำ ก็ได้บุญเพราะว่าเขาไม่มี นะครับความคิดเห็นต่อมานะขอแสดงความคิดเห็นนะครับ ถ้าทีมจะทำให้เบื้องต้นแค่กั้นห้องนอนใส่ประตูหลังก็น่าจะพอเพราะว่าบ้านกว้าง ถ้าทำทั้งหมดจะใช้งบเยอะ ถ้าก่อแค่ห้องไม่น่าหมดเยอะเพราะอิฐบล็อกก็ พอมี ส่วนที่จะทำอะไรเพิ่มเติมก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นสมควรมอบให้ในสิ่งไหนเพิ่มเติม นะครับ
อืม
ต่อมานะครับผู้ใหญ่ใจดีช่วยด้วยนะ อันนี้
ไปกินเลยรอแล้วเหม็นเลย
ในความ ในความคิดเห็น นะในคอมเมนต์เนาะหลังจากคลิปที่เราไป ดูบ้านนะฮะ หลังที่มาขอความอนุเคราะห์เมื่อวานเนาะที่คุณลุงมาขอความอนุเคราะห์ให้ไปดูนะ FC นะครับในมุมความคิดของผมแล้วก็ทีมงานนะ FC คิดว่าถ้าสมมุตินะ เราไปทำจริงๆเราก็จะก่ออิฐ นะให้มันเป็น ให้มันสูงขึ้น นะครับให้เท่ากับเพื่อนเนาะให้สูงขึ้นพอกั้นไม่ให้มันมีปีนเข้าได้นะ FC แล้วก็ใส่ประตูด้านหลังนะก็ใส่ประตูด้านหน้า นะเพราะว่าอิฐบล็อกของเขามีแล้วก็ปูนของเขามีอยู่สองกระสอบนะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะไม่ใช้งบเยอะเท่าไหร่นะอาจจะใช้งบแค่ในส่วนของ ประตูกับหน้าต่าง วงกบอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้สมมุติว่าทำนะ นะครับ แต่เราก็ต้องดูว่าเราจะมีงบตรงนี้ไหมนะครับถ้าเราทำและอีกอย่างเราก็ต้องไปดูอีกหลังหนึ่งที่เคยโทรมาขอความช่วยเหลือนะครับขอความอนุเคราะห์นะครับเรามีสองหลังที่โทรมานะครับเรามีสองหลังที่ขอความอนุเคราะห์จากทีมจิตอาสานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูหลังนั้นก่อนและก็หลังนี้ด้วยประกอบการตัดสินใจว่าจะทำหลังไหนก่อน นะครับแล้วก็ต้องดูทีมงานอีกทีหนึ่งว่าทีมงานเนี่ย พักก่อนไหมหรือว่าจะลุยต่อหรือว่าอะไรเดี๋ยวจะคุยกันในทีมอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่า บางทีก็แต่ละคนอาจจะมีธุระกัปตันก็อยากไปหาลูกหาเต้าเนาะนะครับโกโกไลท์ก็อาจจะไปทำธุรงธุระนะครับเราก็ต้องดูในทีมของเราก่อน นะครับว่าสะดวกตอนไหนสะดวกวันไหนและทำตรงไหนก่อน นะครับ ตอนนี้หลายๆความคิดเห็นนะหลายๆคอมเมนต์นะครับ ก็แตกกันเป็นหลายเสียงเนาะบางคนก็ให้หน่วยงานที่เขารับผิดชอบมาดูแล นะครับบางคนก็ ให้เข้าหาผู้ใหญ่ นะ อันนี้ต้องเล่ากันก่อนเนาะว่าก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยมันมีหน่วยงานของของรัฐเนี่ยหลายๆหน่วยงานเนาะที่เข้ามาดูแลอยู่นะก็คือ ส่วนใหญ่ก็จะมี พวก ถุงยังชีพนะมามอบให้ใน FC แต่ถุงยังชีพต่างๆนะฮะก็มีนะฮะนานๆก็จะมีมานะ แต่ว่าในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับความปลอดภัยนะครับ ที่เด็กๆต้องการนะฮะ ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาให้ให้ความช่วยเหลือตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราอาจจะต้องได้ประชุมกันนะอีกทีหนึ่งนะคุยกันในทีมอีกทีหนึ่งว่าเอาไง นะครับถ้าไปทำจริงเรามีงบไหมเราพอเหลือเงินจากบ้านของยายนางเอาไปแบ่งปันทำ ก่ออิฐบล็อกหรือว่าไปซื้อ ปูนมาเพิ่มสักกระสอบสองกระสอบได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้นเงินที่เราเหลือจากบ้านยายนางเนี่ยเราก็จะมาดูบ้านสองหลังที่เราจะไปสำรวจเนี่ยที่โทรมาขอความช่วยเหลือเนี่ยเราก็จะ จัดสรรปันส่วนให้มันได้เนาะกันครบทุกคนแล้วก็ดูว่าบ้านหลังไหนเหมาะกับการช่วยเหลือมากที่สุดนะครับน่าช่วยเหลือมากที่สุดนะฮะ ก็จะตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังกันคร่าวๆนะ FC ว่า เราจะทำหรือไม่ทำยังไม่รู้นะ FC ต้องไปดูอีกหลังหนึ่งก่อน นะครับเดี๋ยวเสร็จบ้านยายนางทุกอย่างเสร็จเดินทางไปดูอีกหลังหนึ่ง นะครับแล้วก็มาพากันตัดสินใจว่าเฮ้ยเอาไงกันแน่ทำหลังไหนก่อน นะครับและหลังไหนควรทำหรือไม่ควรทำ นะครับ เนาะ โอเคครับผมก็ฝากคลิปนะเอาไว้เท่านี้ก่อน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยโพธินะครับผมสวัสดีครับ